สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เด็กวิทย์หลังห้องนะครับ วันนี้พี่ตามก็จะเอาสาระความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอมันเป็นไปได้ด้วยเหรอสำหรับคนที่ได้กลิ่นของฤดูกาลนะครับ วันนี้พี่ตามจะพูดถึงเรื่องกลิ่นฤดูหนาวนะครับ เพราะว่า มีหลายๆคนนะครับที่พี่ตามเคยสอบถามนะครับ เขาสามารถรับกลิ่นของฤดูหนาวได้ซึ่งก็มีหลายคนที่ไม่ได้กลิ่นนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลิ่นฤดูหนาวนะครับพี่ตามก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ พี่ตามก็เลยไปหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ จากข้อมูลของต่างประเทศนะตามไปอ่านมาแล้วนะครับ มี ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ เขามีการพูดถึงเรื่องกลิ่นของฤดูหนาวกันนะครับ และมีคนเขียนเป็นบทความวิทยาศาสตร์เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ตามจะเอามาเล่าให้ฟังเนาะว่าที่จริงแล้วกลิ่นฤดูหนาวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ตามจะต้องขอพูดเรื่องของกลิ่นนิดนึงนะครับ ปกติแล้วกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นโมเลกุลนะครับที่ฟุ้งอยู่ในอากาศนะครับ และเราสามารถรับรู้กลิ่นได้ผ่านทางประสาทรับรู้กลิ่นของเราที่อยู่ในจมูกนั่นเองนะครับ ตัวประสาทตรงนี้นะครับจะถูกเรียกว่า Olfactory nerve นะครับ เมื่อกลิ่นเข้าไปที่ตัวประสาทรับกลิ่นของเรานะครับ จะส่งต่อสัญญาณประสาทไปที่สมองนะครับ ก็จะจำแนกตามประสบการณ์ของกลิ่นที่เราได้รับ แล้วก็มีการแยกประเภทของกลิ่น จากสมองของเรานั่นเองนะครับทำให้เรารับรู้กลิ่นได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวพี่ตามจะบอกว่าในเรื่องของการรับกลิ่นฤดูกาลเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องที่มาเกี่ยวข้องก็คือเป็นเรื่องของอุณหภูมิกับเรื่องประสาทรับกลิ่นของเรานะครับ โดยที่ฤดูหนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวของประเทศไทยหรือว่าของต่างประเทศนะครับ อุณหภูมิก็ต้องลดต่ำลงใช่ไหมครับ ปัจจัยที่1เลยนะครับที่ทำให้คนหลายๆคนนะครับได้กลิ่นของฤดูหนาวนะครับ ที่จริงแล้วมันจะเป็นเรื่องความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ พี่ตามขอตัดเรื่องกลิ่นของตัวควันกลิ่นดอกไม้ พวกดอกตีนเป็ด พวกกลิ่นของอะไรก็ตามที่เรามักจะได้กลิ่นตอนฤดูหนาวนะกลิ่นไฟกลิ่นฟืนกลิ่นควัน กลิ่นดอกไม้ต่างๆนะครับ พวกนี้ตัดออกไปเลยนะครับ เราจะพูดถึงกลิ่นของฤดูหนาวที่รู้สึกได้จริงๆนะครับผมปัจจัยที่1นะครับที่เกี่ยวข้องก็คือเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงนะครับ ประสาทรับกลิ่นของคนเรานะครับ จะมีการปรับตัวให้เหมาะกับในช่วงอุณหภูมินั้นๆนะครับ โดยที่จะทำการรับกลิ่นได้น้อยลงนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เราได้กลิ่นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ จากการที่เรา ปรับตัวให้ประสาทรับกลิ่นทำงานน้อยลงนะครับ นี่คือปัจจัยที่1นะ ปัจจัยที่2นะครับ เรื่องของอุณหภูมิกับตัวของกลิ่นนะครับ ปกติแล้วนะครับกลิ่นเนี่ยจะฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศนะครับในตัวโมเลกุลของกลิ่นนะครับจะฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศได้ดีนะครับเมื่ออุณหภูมิสูงนะครับและความชื้นสูงนั่นเองนะครับอย่างเช่นในฤดูฝนและฤดูร้อนเนี่ยนะครับเราจะสามารถรับกลิ่นได้ดีกว่าด้วยแล้วประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นของเราก็จะทำงานเต็มที่ด้วยนะครับอันนี้คือปัจจัยหนึ่งเนาะนะครับส่วนในฤดูหนาวเนี่ยตัวของโมเลกุลของกลิ่นนะครับเนื่องจากความชื้นน้อยอุณหภูมิต่ำนะครับโมเลกุลของกลิ่นก็จะมีการฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศน้อยอยู่แล้วนะครับบวกกับประสาทรับกลิ่นของเราเนี่ยก็ทำงานน้อยลงด้วยนะครับเลยทำให้จมูกของเราเนี่ย อารมณ์เหมือนว่าเราได้รับกลิ่นที่ไม่เหมือนในฤดูกาลอื่นๆนะครับเลยเป็นความรู้สึกที่บอกเราว่ามันเหมือนกับได้กลิ่นอะไรแปลกใหม่นั่นเองนะครับทั้งที่มันไม่ได้กลิ่นอะไรแปลกใหม่หรอกนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นนกลไกของร่างกายบวกกับเรื่องของอุณหภูมิเกี่ยวกับการฟุ้งกระจายของโมเลกุลกลิ่นที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะครับผม สรุปแล้วนะครับกลิ่นของฤดูหนาวนะครับที่คนทั่วทุกมุมโลกนะครับเขาพูดถึงกันนะพี่ตามก็สรุปมาจากบทความของต่างประเทศเนาะก็คือเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิหน้าหนาวเนี่ยที่อุณหภูมิต่ำบวกกับความชื้นน้อยเนี่ยกลิ่นที่อยู่รอบๆตัวเรามันก็จะฟุ้งกระจายน้อยอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนหน้าฝนกับหน้าร้อนบวกกับ ตัวประสาทรับกลิ่นในจมูกของเรานะครับมันทำงานน้อยลงด้วยในช่วงฤดูหนาวนะครับทำให้เรามีฟีลลิ่งที่แตกต่างจากฤดูกาลอื่นเลยนะครับเหมือนกับเราได้รับกลิ่นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะที่จริงแล้วคือการที่เราได้รับกลิ่นน้อยลงนั่นเองนะคือความรู้สึกตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องกายภาพก็คืออย่างที่พี่ตามเล่าไปเรื่องประสาทรับกลิ่นใช่ไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่งจริงแหละแต่ว่ามันจะมีเรื่องความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยมันจะเป็นฤดูกาลที่พี่ตามคิดว่ามันพิเศษนะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับบางคนบอกว่ามันเป็นช่วงที่มีเทศกาลสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสมีปีใหม่มันเป็นเทศกาลต่างๆที่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองรวมถึงฤดูหนาวเนี่ยมันจะเป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวนะครับฤดูกาลแห่งความสุขของหลายๆคนเลยนะครับมันเลยทำให้ทุกคนมีความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับฤดูหนาวไปในทางที่ดีเนาะนะครับพอถึงฤดูหนาวทีนึงปุ๊บเรื่องกลิ่นก็ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องความรู้สึกก็ให้ อีกส่วนหนึ่งนะครับทำให้เราเลยรู้สึกว่าฤดูหนาวเนี่ยมันมีความพิเศษมันมีความแตกต่างนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้พี่ตามก็สรุป สั้นๆนะครับคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นของฤดูหนาวนะครับและหลายคนอาจจะเคยได้กลิ่นหรือหลายคนอาจจะไม่เคยรู้สึกถึงเลยก็ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้แปลกๆใหม่ๆนะครับที่พี่ตามไปรวบรวมแล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับสาระความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับสามารถให้กำลังใจพี่ตามนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามพี่ตามไว้ได้เลยนะครับหรือใครอยากให้พี่ตามเล่าวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เราสนใจที่ดูยากๆนะครับอยากให้พี่ตามมาเล่าแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ตามก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย